สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสองต่อจากเฮ็ดนี่แหละค่ะ พอดีพี่น้องเพิ่นอยากรู้ว่าแม่น้อยไปเรียน คือไปเรียน ไปเรียนเฮ็ดหยัง ไปเรียนเพราะอีหยัง เรียนแล้วได้อีหยัง อ่ะ มื้อนี้ก็จะตอบนะคะ พี่น้องถามมาจะตอบไป กินไปนำ แม่น้อยไปเรียน เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดงาน จ่ายว่าจ่ายภาษี จ่ายสกัด จ่ายเงินประกันคนตกงานไว้ เมื่อบ่เฮ็ดงานแล้ว ออกมาอยู่บ้าน ก็ยื่นเรื่องขอเอาเงินคนตกงานนะคะ ก็กินเงินคนตกงานมาประมาณ จำบ่ได้ 5 เดือนหรือ 6 เดือนนี่แหละ หรือว่า 5 เดือน ประมาณ 5 เดือน พอดีทางกรมแรงงาน ก็เลยเอิ้นแม่น้อยไปพบ เขาก็เลยชี้แนะแม่น้อยมาว่า เธออยากไปเรียนไหม ไป พ่อบอกอยากจะไป กรมแรงงานก็ส่งไปเรียนหม่องที่แม่น้อยไปเรียนอยู่เดี๋ยวนี้แหละค่ะ แต่กรมแรงงานก็บอกแม่น้อยว่า ถ้าไปเรียนก็เบรก เบรกหมายถึงหยุดเงินตกงานไว้ก่อน ถามว่าแม่น้อยกินอีกได้บ่ กินอีกได้ แต่ว่าเบรกไว้ก่อน ก็ไปเรียน ไปเรียนนี่แม่น้อยก็ได้เงินเดือนนะคะ บ่ได้ไปซื่อๆนะคะ ก็ไปกินเงินเดือนของคนเรียนนะคะ ตอนนี้ ในตอนนี้ก็คือกินเงินของคนเรียน เดี๋ยวสิเว้าในเรื่องของกินเงินของคนเรียน เพราะว่าพ่อใหญ่อำพลเพิ่นถามมามื้อนี้ มื้อเช้านี้ ตอนแม่น้อยกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ แม่น้อยก็สิตอบ แน่ ส่วนตัวของแม่น้อยที่เป็นอยู่แล้วก็กินอยู่นี่นะคะ แม่น้อยไปเรียน มีเงินเดือนค่ะ และทีนี้ในกรณีที่ช่วงที่เรียนอยู่ แล้วแม่น้อยป่วย อ่ะ สมมุติว่า ไปเรียนไปเรียนไปเรียน บัดนี้มื้อหนึ่งป่วย บ่ได้ไปโรงเรียน ได้เงินบ่ บ่ได้ค่ะ ถืกหักนะคะ มื้อนั้น มื้อที่ป่วยมื้อแรกนี่บ่ได้เงินนะคะ บ่ได้เงินเดือน บ่ได้เงินนะคะ ในเดือนนั้น ในเดือนนั้นก็ถืกหักไปหนึ่งมื้อ เพราะป่วยมื้อแรกบ่ได้เงินนะคะ แต่ต้อง ในขณะที่ป่วยมื้อแรกเนี่ย ต้องโทรไปลาครูนะคะ ต้องโทรไปบอกเขาว่าเจ้าของป่วย แล้วต้องโทรไปก่อน 9 โมงเช้านะคะ เพื่อที่จะให้ครูเขาฮู้นะคะ ว่าเฮาไปบ่ได้เพราะเฮาป่วย ต้องโทรบอกก่อน 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็พอครูเขาฮู้ปั๊บ เขาก็สิเขียนใส่กระดาษไว้ว่าตัว S ภาษาอังกฤษ ภาษาสวีเดน ตัว S นี่ก็คือเจ้าป่วย บาดนี้เฮานี่ก็ต้องโทรไปที่ Försäkringskassan หรือว่าตัวประกันนะคะ ว่าเฮาป่วย ให้ทางนั้นเขารับรู้นำ หลังจากนั้นเฮาป่วยแล้ว มื้อต่อมาเฮายังไปโรงเรียนบ่ได้อีก เฮาป่วย ก็ให้โทรไปบอกโรงเรียนนะคะ ว่าเฮาป่วย แต่ว่าตรงประกันเนี่ยบ่ต้อง เพราะบอกเขาไปมื้อแรกแล้ว บัดนี้คันเฮาป่วย สมมุติว่าเฮาป่วยอยู่เฮือนประมาณ แม่น้อยไปเรียน สมมุติว่าเอาแบบให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆ คือแม่น้อยไปเรียนวันจันทร์ แล้ววันอังคารมาแม่น้อยป่วยบ่ได้ไป ก็โทรไปบอกทั้งสองหม่องตามที่บอกแล้วแม่นบ่ล่ะค่ะ พอวันพุธแม่น้อยก็ยังป่วยอีก วันพฤหัสก็ยังป่วยอีก ก็ต้องโทรไปบอกครูทุกมื้อนะคะ แล้วพอวันจันทร์ พอวันศุกร์แม่น้อยไป ก็อาทิตย์นี้เฮาสิมาเว้าเรื่องที่ว่าเอาป่วย 3 มื้อเป็นจั่งใด ป่วย 3 มื้อ มื้อแรกบ่ได้เงินนะคะ แต่ว่าต้องโทรไปบอกครูว่าป่วย แล้วก็โทรไปบอกประกันนะคะว่าเฮาป่วย ป่วยมื้อที่ 2 มื้อที่ 3 เฮาก็โทรไปบอกครู แต่ประกันบ่ต้อง เพราะประกันเขาฮู้แต่มื้อแรก จากนั้นเฮาสิได้เงินแค่มื้อที่ 2 กับมื้อที่ 3 นะคะ เฮาสิได้เงินนี่แค่มื้อที่ 2 กับมื้อที่ 3 เฮาป่วย แต่บ่ได้เงินจากเงินเรียน แต่เฮาสิได้เงินจากประกันนะคะ ดังนั้นเวลาเงินเดือนเฮามาในเดือนนั้น หลังจากสิ้นเดือนแล้ว เงินเดือนที่เฮาเรียนในเดือนนั้นน่ะ มา เฮาสิได้เงินเดือนจากที่เฮาไปเรียนนั่น ปกติ บ่ปกติ เพราะเงินต้องลดลง เพราะเงินถูกหักไปหนึ่งมื้อนะคะ แล้วก็อีกสองมื้อนั่นเฮาบ่ได้ไป เป็นทั้งหมดสามมื้อ แต่เฮาปิดตรงนั้นไปก่อน เฮาเอาเงินตรงนั้น เฮาก็สิได้ไปตามปกติ แต่ว่าสิถูกหักไปสามมื้อ ส่วนเงินสองมื้อที่ป่วยนั่น เฮาได้บ่ ได้ แต่ว่าสิเป็นเงินมาอีกจากเฟอร์คัส มาจากประกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็สิมาจากหม่องเดียวกันแหละ แต่เขาแยกบิลมานะคะ เขาสิแยกบิลมานะคะ นี่แหละค่ะ คือหนึ่งการบอกเล่านะคะ สวัสดิการของบ้านนี้ แล้วก็ถามว่าช่วงที่ป่วยแล้วนี่ บ่มาโรงเรียนนี่ แล้วบ่โทรบอกนี่ได้เงินบ่ บ่ได้นะคะ ถ้าบ่ป่วยนะคะ หมายถึงว่ามาเรียนปกติปกติ แล้วมื้อหนึ่งเจ้าหยุดไป เจ้าบ่มา เจ้าบ่โทรบอกครู ครูเขาสิเขียนคำว่าตัว E นะคะ เขาสิเขียนคำว่าตัว O แล้วก็ตามด้วยตัว E ก็คือว่าเจ้าบ่มา บ่ได้เงินนะคะ ในมื้อนั้นเจ้าขาด บ่ได้เงินไปเลยโดยปริยายนะคะ สำหรับคนที่ <coughs> ลูก มีลูกนะคะ แล้วต้องอยู่กับลูก ลูกป่วย ลูกหยังจั่งซี้ มันก็สิมีเงินแยกย่อยออกไป แต่เงินที่เจ้ามาเรียนในมื้อนั้นก็บ่ได้นะคะ อันนี้แม่น้อยก็สิบ่เว้าลึกขนาดนั้น แต่ว่าให้ฟังตรงนี้นะคะว่า ถ้าป่วยวันแรกไม่ได้เงิน แต่ป่วยวันที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ได้เงินไหม ได้เงิน แต่เพียงแต่วันแรกนั่นจะบ่ได้เงินนะคะ นี่คือหนึ่งคำบอกเล่านะคะ สำหรับสวัสดิการนะคะ แล้วสำหรับแม่น้อยนี่ก็ถามว่าได้เงินนี่ อยู่กินสบายบ่ มันก็สบายอยู่ดอกค่ะ บ่ได้เดือดร้อนนะคะ การได้รับเงินของแต่ละคนในก่อนในเรียนเนี่ยบ่คือกันค่ะ ได้รับบ่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะมาจากศูนย์ช่วยเหลือ ก็คือมาจากรัฐบาลเลี้ยงดู ก็อาจจะได้บ่ถึง แต่ก็สิเป็นอีกส่วนหนึ่ง อย่างแม่น้อยๆนี่ก็มาจากสวัสดิการตัวเอง ก็ได้แบบหนึ่ง เงินเดือนของแต่ละคนนี่จะได้รับบ่คือกัน อย่างแม่น้อยนี่ ในเงินนี่ เพราะว่ายอดเงินที่แม่น้อยได้รับนี่คือเงิน 80% จากเงินเดือนเดือนสุดท้ายที่แม่น้อยเฮ็ดงานนะคะ เขาสิมาบวกลบคูณหารกัน แล้วก็เป็น 80% ของเงินเดือนครั้งสุดท้ายที่เรารับ ในขณะที่เราทำงาน จากนั้นก็สิมากินเงินเดือนคนตกงาน ก็สิได้มากิน 80% ของเงินเดือนที่เฮารับเดือนสุดท้าย แล้วก็เงินเรียนนี่มันก็จะคิดมาจากตรงนั้นนะคะ ที่นี่แต่ละคนรับเงินเดือนบ่คือกัน กินเงินเดือนบ่คือกัน กินสวัสดิการมาจากกัน จากที่กินเนี่ยบ่คือกัน ดังนั้นเงินก็สิมาคนละอย่างนะคะ อันนี้ก็ชี้นำนะคะ แล้วก็แนะนำในบางเรื่องในส่วนที่แม่น้อยเป็นอยู่นะคะ บ่ได้ก้าวลงไป บ่ได้อธิบายลึกลงไปนะคะ เพราะว่ามีข้อละเอียดย่อยอีกหลาย ก็เอาแบบคร่าวๆนะคะ ถามว่าได้เฮ็ดงาน หรือกินเงินคนตกงาน หรือกินเงินคนป่วย หรือต่างๆ บ่มีไผได้ต่างกันดอกค่ะ เฮ็ดงานก็ได้เยอะค่ะ แต่เจ้าก็ต้องไปเฮ็ดงานมันก็เมื่อย ไผก็อยากเฮ็ดงานเบิดล่ะค่ะ แต่ในกรณีที่บ่ไปเฮ็ดงานบ่ได้ หรือว่ามีความจำเป็นต้องอยู่บ้านก็กินเงินคนตกงานไป แม่น้อยว่าเงินเดือนเนี่ยมันบ่ได้บอกดอกว่าผู้ใดมีผู้ใดรวย มันบอกกันอยู่ตรงที่ว่า เจ้าได้เก็บเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็มันเก็บบ่ได้คือกันดอกค่ะ และมันก็แตกต่างกันแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนบางคนก็มีภาระค่าบ้าน ค่ารถ ค่าโทรศัพท์ ค่าผ่อนนั่นผ่อนนี่ แม่นบ่ล่ะ และมีลูกต้องเลี้ยงดู มีพี่น้องทางเมืองไทยที่ต้องช่วยเหลือจุนเจือ มันก็แตกแยกกันไป ผู้ที่บ่มีภาระอย่างแม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่น้อยบ่มีภาระหยังนะคะ มีแต่ลูกสองคนอยู่เมืองไทย ซึ่งนานๆก็ได้ให้เทื่อหนึ่ง บ่ได้ให้ตลอด ก็คิดเอาว่าภาวะของแม่ใหญ่น้อยสิอยู่ในสภาพใดนะคะ ก็นั่นล่ะค่ะ ตามนั้นนะคะ ที่ออกมาเว้าบ่ได้บอกว่าตัวเองมีหรือผู้อื่นมี แต่พูดให้ถึงว่านี่มันคือวิถีชีวิตและการใช้ชีวิตจริงๆนะคะ ในประเทศสวีเดน ในประเทศอื่นแม่ใหญ่น้อยอาจจะ แม่ใหญ่น้อยคิดว่าอาจจะคล้ายๆหรือเหมือนก็บ่ฮู้นะ แต่ในส่วนของแม่ใหญ่น้อยเป็นจั่งซี้นะคะ ตอนนี้ แม่ใหญ่น้อยโชคดีอย่างหนึ่งคือบ่ได้รับภาระในบ้าน ทุกอย่างพ่อใหญ่เป็นคนจ่ายนะคะ ก็เลยบ่ได้ซีเรียสนะคะ อยู่ได้สบายๆ จากเงินที่ได้รับแต่ละเดือนก็ชิลๆ มีเก็บบ้างพอสมควร บ่ได้หลายดอก เก็บไว้ใช้ไปเที่ยวเมืองไทยนี่แหละพี่น้อง ไปลบมาก็หมดดากคือเก่านั่นล่ะ อันนี้ก็หนึ่งคำบอกเล่าในการถามมาก็ตอบไปนะคะ ด้วยรักจากใจ รักนะ จุ๊บจุ๊บ